ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เรามีอะไรพิเศษมาให้ชมกันอีกครั้ง กับรีวิวแบบเจาะลึกของ RT-33A Shooting Star ปี สองพันยี่สิบห้า คันใหม่ล่าสุดในสีขาวสวยงามบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากตั้งแต่เปิดตัว และตอนนี้เราได้มีโอกาสสัมผัสกับมันอย่างใกล้ชิดแล้ว ต้องบอกเลยว่าความคาดหวังที่มีนั้นไม่เกินจริงเลยครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ตัวรถมาในโทนสีขาวที่เรียกว่า คริสตัลเพร์ล ซึ่งให้ความรู้สึกหรูหราและสะท้อนแสงแดดได้อย่างสวยงาม ด้านหน้ามีหน้ากระจังขนาดใหญ่สีดำด้าน พร้อมแผงควบคุมลมอัตโนมัติและไฟหน้าเลดทรงคมที่มีดีไซน์เฉพาะตัวกันชนหน้าต่ำและกว้างพร้อมช่องดักลมที่ดูดุดันบอกถึงสมรรถนะที่ไม่ธรรมดาของรถคันนี้ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่ารถมีทรงแบบ shooting brake ที่เป็นการผสมผสานระหว่างรถสปอร์ตคูเป้กับแวกอน เส้นสายหลังคาลาดเอียงลงอย่างต่อเนื่องไปยังท้ายรถอย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์เหมือนใบพัดและด้านในมาพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงเพิ่มความดุดัน มือจับประตูแบบซ่อนไว้จะยื่นออกมาเมื่อรถตรวจจับได้ว่าผู้ขับขี่เข้าใกล้ ส่วนด้านท้ายรถมีไฟท้ายแบบเส้นเล็ดที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งกันชนหลังมีดีไซน์แบบ diffuser พร้อมท่อไอเสียคู่ที่เสริมลุคสปอร์ตได้อย่างสมบูรณ์ มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงทวินเทอร์โบขนาด สามจุดสอง ลิตรที่ให้กำลังถึง สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ ปอนด์ฟุตขับเคลื่อน สี่ ล้อผ่านเกียร์ดูอัลคลัตช์ แปด สปีด ซึ่งให้การเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและแม่นยำ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สี่จุดสอง วินาทีเท่านั้น และจากที่เราได้ลองขับบอกเลยว่าแรงและนุ่มนวลอย่างเหลือเชื่อ เสียงเครื่องยนต์ก็เร้าใจไม่แพ้รูปลักษณ์ การควบคุมพวงมาลัยและการเกาะถนนก็น่าประทับใจเช่นกัน ด้วยโครงสร้างตัวถังที่เน้นวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา และระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติทำให้รถยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือขับทางตรงความเร็วสูงตัวรถยังมาพร้อมระบบไฮบริดแบบอ่อน ที่ช่วยให้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในความเร็วต่ำ เช่นเวลาเข้าออกที่จอดรถหรือในสภาพการจราจรติดขัด ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหราไม่แพ้ภายนอก วัสดุที่ใช้มีทั้งหนังแท้พลาสติกคุณภาพสูงและอลูมิเนียมขัดเงาหน้าจออินโฟเทนเมนต์โค้งขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วใช้งานง่ายตอบสนองไวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายส่วนหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบจุดสาม นิ้วสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเย็นและนวดตัวได้ส่วนเบาะหลังแม้จะอยู่ในรถทรงลาดแบบนี้ แต่พื้นที่วางขาก็ยังเหลือเฟือ ด้านท้ายสามารถจุสัมภาระได้มากกว่าที่คิด เนื่องจากเป็นแบบเปิดท้ายเหมือนแฮชแบ็ก หลังคากระจกพาโนรามาระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในที่ปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี และเครื่องเสียงรอบทิศทาง สิบห้า ลำโพงก็ช่วยยกระดับความสบายภายในห้องโดยสารให้เหนือระดับ ในส่วนของราคารุ่นพื้นฐานของ RT สามสิบสาม เอ Shooting Star ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท หรือ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ส่วนรุ่นที่เรานำมารีวิววันนี้เป็นรุ่นท็อป พร้อมชุดแต่ง Performance Pack ชุดภายในหรูหราและระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงราคาทั้งหมดอยู่ที่ราว สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท หรือประมาณ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ สุดท้ายนี้ถ้าถามว่ารถคันนี้คุ้มค่าหรือไม่ คำตอบคือคุ้มมากครับทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและการใช้